โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกเช่นเคยยู คือ part ที่แล้วนะครับผมคือเราบอกว่า อะไรนะ เราบอกว่าเราจะปิดแอร์นะครับผมคือ part ที่แล้วเว้ยเราบอกว่าผมจะ craft เป็นเจ้าเครื่องนี้นะครับผมขึ้นมาอีก2เครื่องเว้ยแต่ว่า ผมไม่ได้ craft ถามว่าทำไมเราถึงไม่ได้ craft เนี่ยครับผมคือผมลองสังเกตดูแล้วเว้ยทุกคนคือเจ้าเครื่องตัวเนี้ยมันแบบเต็มได้แบบโคตรเร็วคือผมดูแล้วว่าแบบแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วอะ ซึ่งวันนี้นะผมพี่เวก็เลยไปฟาร์มแค่ diamond มาก็พอแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามี diamond อยู่ประมาณ2กองอีก56อันวันนี้เราจะทำอะไรวันนี้เราจะมาทำ jetpack diamond มอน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  ขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับผมสำหรับการ คอมเมนต์ ด้วยละกันนะครับซึ่งมีหลายๆคนบอกว่าพี่เวฟครับมันสามารถปรับความเร็วของ jetpack ได้โดยการกดตัว T น้องฮะ ไม่ใช่กดตัว T ครับ <laughs> คือนี่เดี๋ยวให้ดูมันมีการตั้งค่าอยู่ก็คือว่า ปุ่มเปิดปิด jetpack เนี่ยมันน่าจะเป็นไอ้2ตัวนี้แหละเปิดปิด jetpack ใช่ไหมแต่ว่ามันเหมือนจะมี key ตรงนี้นะครับผมซึ่งไอ้ตัวนี้ตัว T ผมได้ปรับเป็นตัว T เนาะแล้วก็ตรงนี้ปรับเป็นตัว Y ตัว T ก็คือปรับให้น้อยลงส่วนตัว Y ก็คือปรับให้ความเร็วเร็วขึ้น ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าวิธีการแบบว่าปรับเนี่ยเห็นไหมความเร็วขึ้นลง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  ไม่บอกกูตั้งแต่แรกว่ามันปรับได้พวกมึงเนี่ยโอ้ กูก็งงอยู่ตั้งนานก็แทนที่จะบอกกันรู้ก็ กูสับมากอกคือบาทได้ละโอเคมาเดี๋ยววันนี้เราจะมา craft item ชิ้นชิ้นหนึ่งที่เราต้องการจะ craft นะทุกคนนะมันก็คือ jetpack diamond มอนซึ่งเราจะสามารถ ได้ความเร็วเนี่ยน่าจะประมาณ30 ล้าน ใช่ก็คือเราสามารถบรรจุได้30 ล้าน โอ้ my god โคตรเยอะโอเคอันดับแรกนะครับผมเราจะต้อง craft เป็นไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นมาประมาณกี่ตัวเดี๋ยวดูซิ3ตัว3ตัวนะ3ตัวโอเคเราต้อง craft ขึ้นมา3ตัวแล้วก็4 5โอเคเดี๋ยวเราจะต้อง craft ไอ้เจ้าอันนี้ขึ้นมาประมาณ5อัน ผมจะพยายาม craft ให้มันเป๊ะที่สุดเท่าที่เป๊ะได้นะทุกคนคือตัวนี้5อันจะต้องใช้ไม้กับ redstone ใช่ไหมแท่งไม้แล้วก็ redstone เอ้ยมีแท่งไม้อยู่ด้วยว่ะเอ้ยเอามา craft เลยก็ได้มั้ง แล้วก็ redstone นิดหน่อย ผมก็เห็นเพื่อนทุกคนเพิ่งบอกผมนั่นแหละโธ่ บอกช้า ตอนแรกเราก็งงเอ๊ะมันยังไงวะ ตอนแรกเราก็งงมันยังไงวะ ทำไมมันวิ่งเร็วจังอ๋อมันปรับได้ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> กูก็ไม่รู้เนาะโอเคมาต่อไปนะครับผมเราต้อง craft เป็นเจ้าไอ้แท่งนี้เราต้องการเกียร์5เนาะ ใช่ปะ5ใช่ไหมก็ในนี้1อ๋อนี่ไง1 2 3 6อีก6อันโอเคเดี๋ยวอันนี้เราต้อง craft อีก6นะทุกคนนะ1 3 4 5 6พอบัว diamond กู <laughs> เดี๋ยว diamond พอปะเนี่ยเฮ้ยเกินเดี๋ยวนะอันนี้เราต้องการกี่อันอ่ะขอดูแป๊บหนึ่งผมจะพยายาม craft ให้เป๊ะที่สุดเท่าที่จะเป๊ะได้นะทุกคนคือผมไม่อยากจะเปลือง ของอ่ะ นั่นแหละคือไม่อันนี้ต้อง craft มา3อันโอเคแล้วก็อันนี้ต้อง craft มา1เพราะฉะนั้นอันนี้ต้อง craft ขึ้นมา5โอเค สรุปแล้วเราจะต้อง craft ขึ้นมา5อันเดี๋ยวเราลองดูซิ อันนี้5อัน5 4โอเคมา ต่อไปเดี๋ยวเราจะต้อง craft เป็นเจ้าแบตเตอรี่ก่อนนะฮะเรา craft แบตเตอรี่ขึ้นมาแบตเตอรี่ต้องการแค่1อันแล้วก็เราต้อง craft เป็นเจ้านี่ซึ่งขาดเตาเผา เตาเผาต้องใช้2อันใช่ไหม เตาเผา2อันนี่ craft ได้แบบ easy เดี๋ยวนะเตาเผา2อันเดี๋ยวสิเตาเผา2อัน โอเคอันนี้เราต้องการ2อันเรียบร้อยฮะแล้วต่อไปเราก็แค่ถอดชุดของเราออกมา หลังจากนั้นเราก็สามารถ craft จากเครื่องนี้ โอ้ my god ดูดิทุกคนคือมันสามารถบรรจุได้ประมาณ3เท่าก็คือ30ล้าน กูอยากรู้อะว่าแบบว่าถ้าความเร็วแบบสูงสุดมันจะแรงขนาดไหนวะลองดิทุกคน มันก็ไม่เร็วมากนะเท่าเดิมป่าวะ <laughs> มันเท่าเดิมป่าวะมัน30ล้านจริงป่ะเอ้ยมันก็เร็วอยู่นะเอ้ยมันก็เร็วอยู่โอ้ โนนเอ้ยถือว่าเร็วถือว่าเร็วอันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะแต่ว่าพี่เวฟขอปรับไว้วันละ60ก็พอแล้วนะครับเราจะไม่ใช้แรงไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราถอดเติม ก็คือว่าตอนนี้เราได้มาเป็น diamond แล้วเราสามารถ craft ไปต่อได้โดยการที่จะต้องทำเป็น emerald ซึ่ง emerald เนี่ยเราสามารถบรรจุได้48ล้านก็คือได้สูงสุดแล้วแหละใช่ไหม48ล้านแต่ว่าเอ้ยมันมีอีกขั้นหนึ่งดิ อันนี้30อันนี้36ล้าน emerald เดี๋ยวนะแล้ว48ล้านนี่ต้อง craft ไง48ล้านคือต้องเสกเหรอ ใช่ไหมน่าจะใช่ทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้ craft อ๋อ เฮ้ยเราสามารถ craft เป็นอันนี้ไป craft เป็นอันนี้อันนี้ไป craft เป็นสีเอ้า หรือว่ามันใช้ได้2อันในการ craft เป็นไอ้เจ้าตัวนี้ ก็คือ30ล้านสามารถ craft ไปเป็น36ล้านได้ แล้ว30อ๋อคือมันสามารถ craft เป็นด้วยกันได้หรือเปล่าอันนี้น่าจะใช่นะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันดูดิ เค มึงโคตรอ่ะดูดิคือแบบมีพลังงานบรรจุไว้1 ล้านในนี้ทุกคนคือแบบแป๊บเดียว19 ล้านแล้วเห็นปะคือตอนแรกผมคิดว่ามันจะเพิ่มทีละน้อยเว้ยแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามึงได้เยอะจริง จริง โคตรเยอะ โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะไปทำโปรเจกต์อันดับแรกเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูซิว่าผมเผานี่มาก่อน เรียบร้อยเดี๋ยวของในตัวอะไรที่ไม่จำเป็นเอาออกก่อนไหม มีน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับเปลี่ยนชื่อซีรีส์นะครับโอ้ยมาหลาย part แล้ววิเกียจนั่งเปลี่ยนชื่อใช่ไหมเจอรี่ใช่ครับพี่เห็นไหมเจอรี่บอกว่าใช่เลยโอเคป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนด้วย เดี๋ยวเรามาดูที่ว่าไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยมันจะต้องใช้กี่ emerald ในการทำ ไม่ใช่จะไม่ใช่กี่ emerald ต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะสามารถเป็น30 ล้านได้แต่ว่ามันก็ใช้เวลาไม่นานนะไม่นานไม่นานเดี๋ยววันนี้ถามว่าเราจะมาทำอะไรนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา ไปที่หมู่บ้าน NPC ที่ใกล้ที่สุดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปล้อมรั้วหมู่บ้าน NPC กัน ให้พี่เวฟล้อมทำไมครับพี่จะล้อมหมู่บ้าน NPC ทำไมครับพี่อ๋อก็คือว่าเราจะทำการ สร้างหมู่บ้าน NPC เอาไว้สำหรับที่แลกเกษตรกร you know ใช่นะคือเราจะทำ DC ทวีแรกเกษตรกรคือเราต้องการที่จะมี ฟาร์มดีๆนั่นเองแหละทุกคนนะโอเคเพราะฉะนั้นเราจะมาฟาร์มไอ้พวก หินต่างๆเอาไปทำเป็น เฮ้ยเราไม่ต้องฟาร์มก็ได้เรากูมีเยอะอยู่นี่ว่ะ เอาเป็นหินหยาบไหม ผมว่า NPC โง่ๆว่าเราเป็นหินหยาบก็ได้มั้งเพราะว่ารู้สึกว่าหินนี่เปลืองไหม <laughs> เอาเป็นหินหยาบก็ได้โง่ๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสร้างหมู่บ้าน NPC กันนะฮะ นี่เก็บไว้ ยัดเข้าไปอันนี้มาให้หมดเลยกูต้องการ มาเก็บไปโอเค เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราลงเรามีข้าวปะ ข้าว เดี๋ยวในอนาคตผมว่าเราต้องใช้ขนแกะเยอะแน่นอนเลยว่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอไปผสมพันธุ์แกะไว้รอแล้วกันชั้นที่เท่าไหร่วะชั้นที่9ใช่ไหมเฮ้ยไม่ได้ชั้นนี้ ชั้น9ชั้นอะไรวะ อ๋อชั้น9มันชั้นในนั่นนี่ ชั้นเหล็ก กูให้ผิดชั้นเดี๋ยวรอให้ไอ้อีกานี่กูจะจับมันสักครั้งเหรอเนี่ย <laughs> ผมว่าผมได้จับอีกาแน่เลยว่ะไอ้ตัวเนี้ยกูเห็นมึงมานานแล้วเอาไปลูกเอาไปกินไปนะลูกนะกินมาเลยกินมาเลยรีบมีลูกนะลูกนะคือคอกหนึ่งผมว่าจะให้มีประมาณสัก6ตัว แล้วเวลาเราต้องการสีอะไรเราค่อยมาฟาร์มเอา โอเคไหมเวลาเราต้องการสีอะไรแล้วก็ค่อยมาฟาร์มเอาแล้วกันเนาะน่าจะต้อง ไล่ตัดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำให้มันมากกว่า6ตัวมันจะต้องมีหญ้าเยอะกว่านี้เนี่ยผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงพวกมันในคอกหนึ่งมากจนเกินไปหญ้าจะเกิดไม่ทันเนี่ยแล้วก็หญ้าก็จะสูญพันธุ์ ไอ้กูลืมสีมาใส่ละ อ๋อ ว่ะเราได้สีเขียวมาแล้วเราลืมนี่ว่า ลืมสีเขียวไปเลยว่ะให้ตายเถอะซาร่า ดิ้งดิ้งปาขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยครับผมเราต้องสร้างปั๊ม ตบปากตัวเองทีนึงเครื่องปั๊มอ้อยอัตโนมัติหรือว่าเราไม่ต้องสร้างวะว่าใช้ระบบมือก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ ผมว่าเราใช้ระบบ DC แต่ออยมือนี่ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะนะจ้านายจ้านี่ทำไมชอบพูดแล้วลิ้นพัน เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูจะมาเอาอะไรอ๋อเอาสีนี้เผาไว้ โอ้ยลวนไปหมดแล้วจ้านายจ้าอันนี้มา นี่ก็เผาไว้ครับผมก็ช่วงนี้นะครับผมใครที่ปิดเทอม you know ใครที่ปิดเทอมอยู่นะครับพี่เวฟก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะไปไหนเพราะตอนนี้นี่โควิดกำลังระบาดหนักนะครับผมก็ด้วยความเป็นห่วงจากพี่เวฟเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปไหนอยู่บ้านนะฮะนั่งดูคลิปพี่วนไปวนมาก็ได้ฮะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน ดูแบบดูไปวนไปคือมีบางคนก็แบบ หัด cast เกมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูช่วงปิดเทอมเพราะว่าตอนนี้โควิด -19 นี่กำลังระบาดเนี่ยแล้วก็ โรงเรียนก็น่าจะอีกนานกว่าจะเปิดใช่พวกมึงน่าจะมีเวลาว่างก็พี่เวฟก็แนะนำว่าหัด cast เกมหรือว่าใครอยากจะทำอะไรก็ทำช่วงปิดเทอมหาอะไร ทำเนี่ยก็ไม่แนะนำว่าให้ออกจากบ้านนะด้วยความเป็นห่วงนะฮะซึ่งกูก็ไปไหนไม่ได้ฮะ <laughs> แถวบ้านกูก็ติดแล้วฮะโควิดใช่เห็นว่าโควิดรอบนี้รุนแรงด้วยใช่ครับผมนะเป็นแล้วตาย <laughs> กูไม่เป็นดีกว่าฮะใช่กูก็กลัวเหมือนกันโอเคมาเดี๋ยวเราต้องการ save หมู่บ้านนี้ไว้นะทุกคนนะซึ่งไอ้เจ้าหมู่บ้านตรงนี้เราต้องการที่จะ save เขาใช่ไหม อ่ะความ speed ของแค่60อ่ะเดี๋ยวเราปิดไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราบินขอบินดูก่อนได้ไหม คนในหมู่บ้านผมว่าเราต้องรวบรวมพวกเขาว่ะ ผมว่าเราต้องรวบรวมพวกเขามาไว้ที่แบบ ที่ที่หนึ่งแล้วก็มาสร้างแบบว่าเป็นอาณานิคมไว้ให้ตรงเนี้ยแต่ว่าถ้าจะให้เราแบกไปบ้านมันจะไกลไปวะหรือมันมีแบบสถานที่ตรงไหนที่มันใกล้ๆบ้านเราไหมทุกคน ผมลองบินหาเลยแต่ว่าแถวๆนี้มันเป็นป่าละเมาะนะ มันมีตรงไหนที่ใกล้ๆบ้านเราปะ ไม่ได้อย่าสิอย่านะอย่านะอย่านะอย่าหลุดนะ <laughs> อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะมึงอย่าหลุดเลยนะแล้วก็ฝากติดตามช anel ใหม่ของพี่เวฟด้วยละกันเนี่ยผมซึ่งวันนี้ก็มีคลิปวิดีโอลงไปด้วยนะฮะก็ฝากเข้าไปดูด้วยละกันนะฮะผมช่องนั้นจะไม่มี Minecraft นะฮะจะเป็นเกมที่ผมอยากจะเล่นเท่านั้นนะฮะจะไม่มีเกมที่ชื่อว่า Minecraft อยู่ในช่อง ซึ่งตอนนี้สังเกตไหมว่าทำไม map มันโหลดช้า map มันโหลดช้าเพราะว่าเรามาในพื้นที่ที่เราไม่เคยมาไปทุกคนมันก็เลยอาจจะช้าหรือว่ามันเป็นเพราะว่าคอมกูกากไป น่าจะเป็นเพราะคอมกูกากนั่นแหละ <laughs> น่าจะเป็นส่วนโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ขอบินหาหมู่บ้านก่อนแล้วกันไม่แน่ใจว่ามันจะมีหมู่บ้านอยู่บริเวณนี้หรือเปล่าอ่ะ บริเวณแบบใกล้ๆบ้านเราผมต้องการหมู่บ้านมากเลยอ่ะเหมือนจะมีแค่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียวปะที่มันอยู่ใกล้อ่ะเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ที่อื่นปะวะเดี๋ยวขอบินหาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาหาหมู่บ้านใกล้ๆก่อน โอเค ทุกคนตอนนี้ผมเจอหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวพาไปดู คือหมู่บ้านตรงนี้มันก็ไม่ไกลจากบ้านเรามากด้วย <laughs> ไม่ไกล เดี๋ยวอยู่ตรงไหนวะนี่ไงนี่ตรงนี้มันมีหมู่บ้านอยู่นี่ไง ไม่ไกลจากบ้านเรามากเลยทุกคนเราสามารถเอาหมู่บ้านนี้ไปสร้างแถวบ้านเราได้นะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปแบบใต้เหมืองผมว่ามันจะเป็นงานที่ยากเกินไปหรือเปล่า หมู่บ้าน NPC ใต้เหมืองเงี้ยเหรอผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราไปใกล้หมู่บ้านเกินไปอ่ะมันจะทำให้ iron golem ของเราอยู่ข้างล่างไม่เกิดเว้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่าเราต้องเคลียร์ว่ะ หวัดดี NPC ทั้งหลายเรามาหาพวกนายแล้วพวกนายมีกี่ตัวเฮ้ยเดี๋ยว what เดี๋ยวอ๋อตกใจโอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า อะไรนะ การีน่าออกก่อน การีน่ามันมักขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเคลียร์ต้นไม้ออกก่อนแล้วกันเนี่ยผมเพื่อที่เราจะได้มองเห็น NPC ได้ง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนผมไม่ปล่อยมันกลางคืนหรอก ผมว่าผมไม่ปล่อยมันกลางคืนแน่นอนไว้ทุกคนเพราะว่าถ้ากลางคืนใน NPC ไม่น่ารอด เราไม่น่าจะตาม NPC ทันอ่ะ ตัดออกไปหมู่บ้านนี้เราจะต้องอย่าให้มันเหลือต้นไม้เราต้องมองเห็น NPC อย่างแน่ชัดนะถ้าเกิดว่าตรงนี้มันมืดไปเราจะทำให้ซอมบี้มันเกิดเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ต้นไม้ออกให้หมดผมกลัวอย่างเดียวเลยไหมคือตอนนี้ผมมองเห็น NPC แค่2ตัวคือถ้าเกิดว่าทั้งหมู่บ้านมึงมีอยู่2ตัวกูจะเสียใจมาก มึงจะจำไว้สักกูจะเสียใจมากไม่มีอยู่2ตัวเฮ้ยมีอยู่ตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่งแล้วก็ข้างนอกอีกตัวหนึ่งใช่ไหม อยู่ไหนวะเมื่อกี้กูเหมือนเดินผ่านนู้นน่ะตรงนู้นอ๋อนี่ไง2ตัว ข้างบนอีกตัวหนึ่งใช่ไหมน่าใช่ อ่ะเคลียร์ต้นใบไม้ออกด้วยแล้วกันทำไมรู้สึกว่าเวลาตัดต้นไม้เยอะๆแล้วมันกุแหลกวะเดี๋ยว เดี๋ยวต้นไม้มันแบบค่อยๆร่วงออกมาอันนี้เราทุบไปทุกคนเกะกะเหลือเกินอันนี้ก็ทุบไปเกะกะกูเหลือเกินโอ้ข้างในก็มีข้างหน้าก็มีอ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์ต้นไม้บริเวณนี้ออกก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวขอให้มันหายวับไปก่อนเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอ้ยกูแหลกแล้วเนี่ย FPS เท่าไหร่แล้วเนี่ยเหลือ100 เดียว เรียบร้อยโอ้โห สะอาดสะอ้าน <laughs> สะอาดสะอ้าน เฮ้ยทุกคนตอนที่ผมกำลังตัดต้นไม้อยู่นะผมกำลังคิดอยู่เว้ยว่าผมว่าเราเอาตรงนี้เป็นที่ฟาร์มเลยก็ได้มั้ง ไม่ต้อง NPC ไปที่บ้านหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยบินขนมาก็ได้เวลาเราจะแลกอ่ะเพราะว่าพี่เวฟก็คงไม่น่าจะมาแลกกับ NPC ในคลิปหรอกมั้งยังไงผมก็ต้องไปแลกกับ NPC นอกคลิปเพื่อที่เราจะได้หา Emerald ได้อ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่างั้นเดี๋ยวเราจะทำบ้านให้กับ NPC ตรงนี้กันเพราะว่าตอนนี้เรามีเจ็ตใช่ไหมมันบินไปมันก็ไม่ไกลอ่ะ มันไม่ไกลเลยอ่ะผมก็เลยว่าอย่างนั้นกูไอ้นี่ก็ได้วะ <laughs> กูแบบฟาร์มตรงนั้นเลยทำตรงนั้นแหละง่ายดีโอเคมาเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวทุกคนซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการ จับ NPC นะฮะมันก็คือ รางรถไฟซึ่งกูจำได้ว่ากูมีใช่กูจำได้แม่นด้วย ฮัลโหล NPC เอาไว้ตรงไหนอะลูก ไม่ใช่เราไม่ได้เอาขึ้นมาไว้ตรงนี้เหรอ เราต้องลงไปชั้น NPC สินี่สวัสดี NPC What เอ้า เราไปไว้ตรงไหนวะทุกคน จำได้ว่าเราเคยเอามาไว้ไม่ใช่เหรออ่ะกูเอามาเก็บเลยแล้วกัน เฮ้ยทำไมมึงไม่กลัววะเฮ้ยมันไม่กลัวเนี่ยทำไมมันไม่กลัวไอ้ซอมบี้วะ สวัสดีเพื่อนทำไมพวกนายไม่กลัวซอมบี้อ่ะ เราขอเคลียร์ออกให้หน่อย โอ้โหทุบปุ๊บมึงมาปั๊บเลย iron golem โอเคไปงั้นเดี๋ยวเรา craft ใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างที่จะรวยใช่ซึ่งกูคิดว่ามันน่าจะมีแหละแต่กูมองไม่เห็นเว้ยแล้วพวกมึงก็รอด่ากูว่าแบบพี่เวฟโง่จังครับพี่เวฟมองไม่เห็นดิแล้วพี่เวฟโง่จังครับ นี่ไง10 อัน ใช่เหรอวะมันจะมีแค่10 อันเหรอ บ้าเป็นไปไม่ได้เอากูจะ craft มาทำไมวะเนี่ยโอเคมาเดี๋ยวเรา craft มาเป็นนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะ craft รถขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปสร้างที่นู่นกันแล้วก็ไม่ต้องใส่นะพี่เวฟครับพลั่วพี่หายไปไหนอ๋อมันพังมาแล้วเดี๋ยวเรา craft พลั่วขึ้นมาใหม่ พลั่วเดี๋ยวเรา craft พลั่วใหญ่เลยก็ได้ มีไอ้นี่เพิ่มไหมรู้สึกว่าไม้จะไม่พออันนี้ craft แท่งไม้แบม30 อัน craft มา9 อัน9สิไม่เอา10เอา9โอเคแล้วก็ craft เป็นอันใหญ่ What เดี๋ยวอันใหญ่เราไม่เคย craft เลยเหรอ บ้าเอาหูโอเคไม่โอ้อันนี้ก็จะพังแล้วเดี๋ยวกูซ่อมหน่อยแล้วกูสงสาร เราซ่อมหน่อยก็ได้ฮะรู้สึกสงสาร นี่ไหม โอ้ยลูกเอ้ย อ่ะมาซ่อมหน่อยซ่อมหน่อยมาเรียบร้อยตอนนี้เรามีพรวบเดี๋ยวอันนี้เราจะไม่ทำเป็นประสิทธิภาพนะทุกคนถามว่าทำไมถึงไม่ทำเป็นประสิทธิภาพหรือว่าไม่ enchant เนี่ยมันจะแรงเกินไปใช่แล้วก็เดี๋ยวนะเราจะเป็นหินไหมหินโง่ๆหินโอ้โหเอาหินโง่ๆก็ได้ยังไงกูไม่ได้ไปอยู่อยู่แล้ว <laughs> ยังไงไม่น่าจะได้ไปอยู่อ่ะน่าจะทำเป็นหินโง่ๆก็ได้ทุกคนรอไว้สำหรับแรกก็พอแล้วก็เดี๋ยวบริเวณบ้านผมว่าในใต้เหมืองอ่ะเราต้องทำฟาร์มนี่ขึ้นมาด้วยเว้ยเขาเรียกว่าฟาร์มอะไรฟาร์มอ้อย เดี๋ยวเราฟาร์มอ้อย นี่มา ลาก่อนนะบ้าน NPC โอ้โหพระเจ้าหายไปทั้งหลังเลยโอ้โหพระเจ้าหายไปแล้ว โอ้พระเจ้า NPC เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจแต่เราก็ทุบไปหมดแล้ว NPC เราขอโทษนะเพื่อนเราไม่อยากจะทำบ้านนายอย่างนี้เลยแต่บ้านนายหายไปแล้วนี่ไงทุบไป เดี๋ยวผมเคลียร์ออกกันแล้วกันเดี๋ยวเราจะทำไว้บริเวณตรงนี้นะทุกคนนะนี่ทุบไปเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านให้ใหม่ไม่ต้องห่วงหรอก NPC นายเห็นบ้านนายหายไปเราก็จะสร้างให้ใหม่แล้ว เราทำเป็นแบบโคตรแจ่มอ่ะเดี๋ยวเราใส่หลังคาโง่ๆให้ด้วย เดี๋ยวเราใส่หลังคาโง่ๆให้ด้วยทุกคนอันนี้ทุบไปให้เดี๋ยวผมจะทำให้บริเวณตรงนี้แล้วกันเนาะเป็นแบบว่าหมู่บ้าน NPC แล้วก็เดี๋ยวเราจะยัด NPC ตรงเนี้ยผมว่าเราต้องผสมพันธุ์พวกเขาค่อนข้างเยอะเว้ย เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเราจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ Emerald ใช่เราจะต้องใช้ Emerald เยอะ เราจะต้องใช้ emerald เยอะอันนี้กูทุบไปอันนี้ ไม่มีเลยแหละอ่ะไม่มีกูมือทุบก็ได้ <laughs> กูเอามือทุบก็ได้กูใจดีอันนี้ก็ทุบไปแบม แบม แบมเอาบริเวณนี้ โอเคใหญ่พอไหม กู craft ไอ้ พวกเล็กก่อนเว้ยรู้สึกมันช้าเหลือเกิน อ่ะ craft มา เรียบร้อยอ่ะประมาณตรงนี้อ่ะตรงนี้เราก็เคลียร์ไปฮะ นี่ประมาณนี้แล้วกันเนาะพื้นที่ที่เราจะทำเป็น หมู่บ้าน NPC อันใหม่ นี่ประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวว่าเราต้องปูเอ้ยมีไม้เยอะนี่หว่ากูจำได้เรามีไม้เยอะอันนี้ทิ้งไปก่อน ไม้เรามีเยอะเนี่ยไม้ตรงนี้ ไม้ <laughs> เอาทิ้งไปเยอะเลยด้วย นี่อ่ะงั้นเดี๋ยวเราใช้เป็นไม้ก็ได้ใช้เป็นไม้แล้วก็ต้อง craft นี่ขึ้นมาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวนะผมต้องการ craft โต๊ะ craft มาวางไว้โต๊ะ craft แล้วก็ใช้แท่งไม้แล้วก็ใช้ diamond 1เม็ดเราจะ craft เป็นเจ้านี่ฮะอุปกรณ์ ของโดราเอมอนอันนี้เราจะวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบไม่สวยนะทุกคนพี่อาจจะสร้างไม่สวยเนาะเราจะทำเป็นแบบโง่ๆอ่ะมึงเข้าใจคำว่าโง่ๆไหมคือแบบ เฮ้ยมึงอย่าเกะกะดิ เธอ เดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ยทุกไปเกะกะโอเคแล้วต่อไปครับผมเราก็จะใส่เป็นหินล้อมรอบไปประมาณสัก 3-4 ชั้นก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่หลังคาทีหลังเนาะเดี๋ยวข้างในนี้เราก็จะมีอาชีพของเจ้า NPC แล้วก็มีที่นอนของเจ้า NPC เนี่ยมันใหญ่พอป่าวะทุกคน ใหญ่พอแหละแค่นี้ก็แลกไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว แค่นี้ก็แบบไม่รู้จะแลกอะไรเยอะแยะแล้วอะอันนี้เดี๋ยวทิ้งไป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 อันนี้ก็มา แบมอุ้ยไม่เต็มมึงอะไรของมึงเนี่ยเกะกะกูเหลือเกินอันนี้ขึ้นมา2อัน แล้วก็ข้างบนเราก็จะปิดด้วยการวางบล็อกอันนี้ซึ่งมันก็จะดูหลังคาสูงมากแต่ก่อนที่เราจะทำอันนี้นะครับผมแนะนำว่ามึงเอา NPC ใส่ก่อน <laughs> เอา NPC ใส่ก่อนมาเดี๋ยวกูทำด้านข้างก่อนแป๊บนึง เอานี้วาง ด้านข้างโอเคเรียบร้อยทุกคนเราจะมาคราฟเป็นรางรถไฟ ขนาดย่อมเดี๋ยวนะรางรถไฟ มันต้องคราฟเพิ่มอีกรางรถไฟแค่นี้ไม่น่าพอหรอกอันนี้เหล็กไม่เอามาเยอะๆละเวฟ โอ้โห มาไปจับ NPC เหรอทุกคน เดี๋ยว NPC อยู่ตรงไหนวะ NPC มีตรงนี้ตรงนึงอ่ะแล้วมันไปไหนหมดวะ NPC อันนี้ตรงนี้มีตัวหนึ่งว่ะแล้วก็ในบ้านมีอีกตัวใช่ไหม เฮ้ยในบ้านมี2ใน3ตรงนี้อ่ะตรงนี้มี3โอ้ดีมี4มี4ตัวเดียวกันปะวะอ๋อตัวเดียวกันอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาไอ้เจ้าลุงคนนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะสวัสดีลุงเบาเบาลุงเบาเบาเบามึงนิ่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 งเอาตายนะตายนะตายนะเอาไม่โดนขู่ไม่รู้เรื่องเลยว่ะไม่โดนขู่ไม่รู้เรื่องเลยว่ะมึงนิ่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 งเอาไม่นิ่งนิ่งกูขู่อ๋อ จะเดินเข้ามาใกล้ๆอ๋อขอโทษลุงขอโทษอ๋อจะเดินเข้ามาใกล้ๆวาง เดี๋ยวเอาใหม่ เราต้องดักหน้า ฮึบโอ้ ลุงคือแบบว่าจะเดินมาตรงนี้แบบอ๋อจะได้ไม่ต้องไกลใช่ไหมลุงโอ้ลุงใจดีว่ะทุกคนไป โอ้โธ่ การยิงปืนขู่เป็นการล้อเล่นนะเฮียอันนี้มาฮึบ ตัวนี้ก็ได้อะทุกคนมาเก็บเลยเก็บกูยัดใส่บ้านก่อน ไปเร็วเข้าเฟรนนายต้องเข้าไปนั่นแหละเข้าไปแล้ว เป็น2ตัวแล้วทุกคนแต่ว่าเหล็กเราหมดแล้วอ่ะเราไม่มีรางรถไฟเพิ่มแล้วอ่ะ เราต้องใส่ไปก่อนอ่ะเพราะว่าไม่งั้นนี่ NPC มันจะพากันเดินออกหรือว่าเราจะต้อง แก้ไขปัญหาเราสิแก้ไขปัญหาโดยการทำไม่ดิผมไม่อยากใจนี่ว่ะอยากจะเค้นนะผมอยากจะเค้นเอานี่มาวางมาตรงนี้แล้วก็เราจะใส่พยายามใส่เป็นดินนะทุกคนนะอันนี้โอ้เกะกะเหลือเกินอ่ะนี่ทุบมาปั๊บวางแบม อ่ะนี่ใส่เข้าไปเลย อ้อมมาตรงนี้อ้อมขวาสิอ้อมขวา มาตรงนี้เลี้ยวมาแล้วถึงตรงนี้ยังไงเลี้ยวไป ไหนวะ <laughs> เดี๋ยววะเอาอยู่ไหนอะเข้าบ้านแล้ว เอ็นพีเอา เฮ้ยมึงหนีกู ไม่เฮ้ยเดี๋ยว NPC อีก2ตัว เอาได้ไอ้เหมือนจะมีเสียงใช่ไหมอยู่ในบ้านใช่ไหม ใต้ต้นไม้แบบบนต้นไม้ไม่มีไม่เฮ้ยมันอยู่นี่ไง อ๋อตัวเดิมคนละตัวเอาอะไร2ตัวนั้นน่ะ เอากูตัดต้นไม้ดูแล้วเนี่ย what เอาต้นเอามันไปไหนวะ อ้าวนี่พวกคุณเดินหนีผมแบบนี้คุณกำลังพลาดโอกาสอย่างมหาศาลนะครับ NPC คุณกำลังจะได้ไปในโรงงานที่แบบมีให้แรกเป็นร้อยเป็นล้าน นี่คุณกำลังเสียโอกาสอยู่นะครับคุณ NPC เราจะมาวางอันนี้นะฮะแล้วก็วางรถไว้ข้างๆนะทุกคน เอา ไอ้เนี่ยกูนอนก่อนนอนมันจะมืดแล้วทุกคนมันจะมืดแล้ว โอ้ยฝนตกด้วยนอน นอนก่อนต้องนอนนะครับไม่งั้นนี่เดี๋ยวซอมบี้เข้ามาแดกนะฮะโอเคเรียบร้อยอันนี้ทุบออกอันนี้ก็ทุบออกส่วนข้างหน้าบ้านเราก็จะใช้เป็นพลั่วนะฮะเคลียร์ออกไป แล้วก็ใส่เป็นดินวางไว้ที่เดิมเพราะมันไม่สามารถวางรางรถไฟข้างบนได้ เราจะใส่ไปแบบนี้ โอ้ไม่นะไบรอัน นั่นไงกูว่าแล้วไม่พอ <laughs> นั่นไงกูว่าแล้วมันไม่พอเฮ้ยมันไม่มีอะไรเกินความสามารถของ VVF ได้อยู่แล้วไป แล้วก็มันจะมีอะไรมาเกินความสามารถหรอวะทุกคน โอ้โหเนี่ยมันจะยากตรงไหนนะมันก็ต่อสิเนี่ย โอ้โหอัจฉริยะโอ้โหคนอะไรโคตรฉลาดอะดูดิแล้วทำไมมันมีแสงออกวะน่ะ ทำไมนายอ๋อหรือว่ามันเพิ่งโตโอ้โหกูนอนคืนเดียวมึงโตเลยเหรอโอ้เวลาช่างผ่านไปยาวไวเอ้ยโคตรรวดเร็วไปเร็วเข้าไปเลยเพื่อน ไปเลย โอเคเรียบร้อยผมว่า3ตัวพอแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำหลายตัวก็ได้3ตัวแค่นี้เหลือเหลือนี่เก็บมา นี่เก็บมาได้ เรียบร้อยทุกคนต่อไปเราก็แค่เอาเรียกว่าอะไรนะเอาเตียงนะครับผมแล้วก็เอาอาชีพมาใส่เขาแค่นั้นก็เป็นอันเสร็จแต่ว่า
Screen.Travelers backpack.item.
มึงไม่ต้องบรรยายให้กูฟังก็ได้กูฟังมึงหลายรอบแล้ว มึ <laughs> งไม่ต้องบรรยายให้กูก็ได้ชิบหาย เสียงตรงไหนวะนี่ โธ่ทำไมมันชอบเปิดบรรยายวะนี่แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องคราฟนี่ขึ้นมาก่อนทุกคนไฟประมาณ8ดวง8ดวงพอป่าวะ ไม่น่าจะพอเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาแค่นี้ซอมบี้แดก <laughs> ไม่เอากูไม่อยากจะเปิดมาแล้วแบบ กลายเป็นซอมบี้แบบ กันทุกตัวใช่เราไม่เอาเราจะเอาใหม่เราจะ ปักท็อชแบบว่าชนิดแบบเยอะๆอ่ะไปคือแบบมึงต้องสว่างอ่ะข้างในเฮ้ย อ้าวนี่ไงมีซีอีกตัวหนึ่งวันดีเพื่อนสนใจเข้าไปทำงานกับเรา เอาได้ คุณเดินหนีผมนะคุณกำลังพลาดโอกาสอย่างใหญ่หลวงนะคุณรู้เปล่าเนี่ยคุณกำลังจะได้ทำงานในโรงงานที่แบบจะมีเงินให้คุณตลอดเวลานะคุณเดินหนีผมนะเนี่ย ตายเถอะ ทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมพี่ว่าขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยละกันนะผมเดี๋ยว part หน้า เฮ้ย ปาฏิหาริย์มีจริง อ๋อ คนนี้เดินเข้ามาเองเลยว่าโอ้โหสงสัยอยากจะทำงาน <laughs> โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับผมที่รับชมฝากกดติดตามช anel ใหม่ด้วยชื่อช anel ว่า XYZ นะครับถามว่าทำไมถึงต้องชื่อช anel นี้คิดชื่อช anel ไม่ออกนะครับผมโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะมาอีกตัวแล้ววะ ดูดิ มันเข้ามาเองนะนี่ไม่ได้อะไรนะเนี่ย สงสัยก็แบบก็อยากทำงานน่ะเห็นแบบที่นี่น่าจะงานเงินดี น่าจะเงินดีก็เลยอยากทำงานป่ะว่าน่าจะใช่อันนี้วางโอ้เต็มแล้วทุกคนนี่แหละฮะที่ปั๊ม NPC ของกู <laughs> โคตรง่อยเลยใช่ไหม